วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์ของ Plug Power นะครับ บริษัทที่หลายคนกำลังจับตามอง ในฐานะที่เป็นหัวใจสำคัญของเทรนด์พลังงานไฮโดรเจนสีเขียวครับ เอาละครับ เปิดมาด้วยคำกล่าวที่ทรงพลังมากจากบทวิเคราะห์ที่ว่า นี่คือ หุ้นพลังงานอนาคต ที่ราคายังไม่สะท้อนอนาคต เอ๊ะ แล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่ เราไปหาคำตอบกันครับ Section 1 A Future Energy Stock ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าทำไมราคาถึงอาจจะยังไม่สะท้อนอนาคตเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยครับว่า จริง ๆ แล้ว Plug Power เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ ในบทวิเคราะห์เขาใช้คำที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เขาเรียกโมเดลธุรกิจของ Plug Power ว่า ระบบนิเวศไฮโดรเจนสีเขียว หรือ Green Hydrogen Ecosystem แล้วมันคืออะไรล่ะเนี่ย พูดง่ายๆก็คือเป็นระบบที่ทำทุกอย่างแบบครบวงจรเบ็ดเสร็จเลยครับ ตั้งแต่การผลิตเชื้อเพลิงไฮโดรเจนสีเขียว การจัดเก็บไปจนถึงการนำไปใช้งานจริง คือเขาไม่ได้ทำแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ แต่โมเดลของ Plug Power เนี่ย คือเขาคุมทั้งหมดในห่วงโซ่ธุรกิจนี้เลย นี่แหละครับที่ทำให้เห็นภาพชัดเลย เขามีธุรกิจ 3 ส่วนหลักๆ 1. คือผลิตเชื้อเพลิงเอง 2. คือสร้างเครื่องยนต์หรือเซลล์เชื้อเพลิงที่ใช้เชื้อเพลิงนั้น และ 3 คือสร้างโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นที่เก็บ ที่ขนส่ง หรือแม้แต่ปั๊มเติมเชื้อเพลิง เรียกได้ว่าคุมเกมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำจริง ๆ เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าเขาทำอะไรครบวงจรขนาดนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้บทวิเคราะห์มองว่าพวกเขามีความได้เปรียบเหนือคนอื่น แล้วก็มีแววที่จะเป็นผู้นำในตลาดนี้ได้ บทวิเคราะห์เขาชี้ให้เห็นจุดแข็งสำคัญสำคัญเลยนะครับ ที่เป็นเหมือนกับกำแพงป้องกันคู่แข่งหน้าใหม่ ๆ เลย อย่างแรกคือการเป็นผู้บุกเบิกที่ทำครบวงจรเป็นรายแรก ๆ ซึ่งการที่เขาควบคุมได้ทั้งกระบวนการเนี่ย มันอาจจะทำให้คุมต้นทุนได้ดีกว่าคนอื่นในระยะยาว และจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือลูกค้ารายใหญ่ระดับโลกอย่าง Amazon, Walmart หรือ Home Depot เนี่ย ไม่ใช่แค่ลูกค้าในอนาคตที่เขาวางแผนจะไปคุยด้วยนะ แต่บทวิเคราะห์เน้นเลยว่าเป็นผู้ใช้งานเทคโนโลยีของ Plug Power อยู่แล้วในปัจจุบัน ซึ่งมันเป็นเหมือนข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากว่าเทคโนโลยีของเขามัน work จริงในสเกลที่ใหญ่มากๆ นอกจากนั้นนะครับ อีกปัจจัยสำคัญที่เหมือนเป็นลมส่งเลยก็คือการสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐ โดยเฉพาะกฎหมายอย่าง Inflation Reduction Act หรือ IRA เนี่ย ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีเยอะมาก มันเลยทำให้ต้นทุนการผลิตไฮโดรเจนสีเขียวถูกลงแบบเห็นได้ชัด ซึ่งแน่นอนว่ามันช่วยเร่งให้ทั้งอุตสาหกรรมโตเร็วขึ้น และก็ช่วยลดความเสี่ยงให้กับผู้เล่นรายใหญ่อย่าง Plug Power ไปในตัวด้วย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจากภาพรวมทั้งหมดเนี่ยบทวิเคราะห์เขาวางเกมการลงทุนไว้ยังไงบ้าง ซึ่งต้องย้ำตรงนี้นะครับว่านี่เป็นการนำเสนอข้อมูลจากบทวิเคราะห์เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แผนทั้งหมดนี้เนี่ยมันอิงจากสภาวะตลาดณวันที่ที่เห็นอยู่นี้เท่านั้นนะครับ แผนนี้เรียกว่าวางมาละเอียดมากเลยครับ จะเห็นว่ามีทั้งจุดเข้าซื้อที่ชัดเจน ในกรอบราคา 2-2.5 ดอลลาร์ มีเป้าการขายทำกำไร 2 ระดับ คือที่ 4.5 ดอลลาร์ ให้ขายออกไปก่อน 70%แล้วไปขายที่เหลืออีก 30%ที่ 5.5 ดอลลาร์ แล้วก็มีจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ที่ชัดเจนมาก คือถ้าหลุด 1.8 ดอลลาร์ ก็คือต้องยอมแพ้ไปก่อน แต่ที่เจ๋งคือเขาไม่ได้มีแค่แผน A นะครับ ในบทวิเคราะห์ยังมีแผนสำรองเผื่อไว้ด้วย ว่าถ้าเกิดราคาหุ้นมันหลุดจุด stop loss ที่ 1.8 ดอลลาร์ลงไปเนี่ย ควรจะทำยังไงต่อ ซึ่งเขาก็แนะนำให้รอจุดเข้าซื้อใหม่ที่โซน 1 ถึง 1.5 ดอลลาร์ เหมือนมีตาข่ายรองรับความปลอดภัยไว้อีกชั้นหนึ่งเลย เอาละครับ เราดูทั้งภาพธุรกิจ ทั้งแผนการลงทุนไปแล้ว มาถึงบทสรุปกันบ้างดีกว่า ว่าบทวิเคราะห์นี้เขามองภาพรวมสุดท้ายของ Plug Power ไว้อย่างไร หัวใจของเรื่องนี้มันคือการชั่งน้ำหนักระหว่างสองฝั่งนี้เลยครับ ฝั่งหนึ่งคือศักยภาพที่มันแบบ โอ้โห มหาศาลมาก การเป็นผู้นำในเมกะเทรนด์พลังงานสีเขียว มีลูกค้าเบอร์ใหญ่ระดับโลกหนุนหลัง แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือความเสี่ยงที่จับต้องได้จริง ๆ โดยเฉพาะความเสี่ยงในการดำเนินงานโครงการใหญ่ ๆ ให้สำเร็จลุล่วงตามแผน แล้วก็ผลประกอบการที่เอาจริง ๆ ก็ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่บทวิเคราะห์นี้ทิ้งไว้ให้เราคิดก็คือ นี่คือโอกาสในการลงทุนกับบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งอนาคต ตั้งแต่ยังอยู่ชั้นล่างสุด หรือเป็นแค่การเดิมพันที่ความเสี่ยงสูงลิ่ว ซึ่งยังต้องรอการพิสูจน์กันต่อไป ซึ่งคำตอบสุดท้ายของคำถามนี้ ก็ขึ้นอยู่กับการดำเนินงานของบริษัทในอนาคตเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ